มาแล้วกาแฟเฮ้ยไม่ใช่นมไม่ใช่ชาเย็นไม่ใช่เขาเรียกว่าสามสหายนะข้างบนเป็นกาแฟข้างล่างเป็นชา ชาผสมนมเนาะเนี่ยข้างล่างเป็นชาผสมกับนมไปแล้ว
เออ
เลยเรียกว่าสามสหายนะที่พันไทย เนาะ แก้วเท่าไหร่ตอนนี้โปรโมชั่นมั้ยไม่ใช่เนาะ
65
แก้วละ65 นะ
แต่ว่าก็คือจริงๆมันก็มีโปรเยอะนะ
อืม
อันนี้เราใช้ทีบอร์ดแบนนะ
อืม
ใช้ point แลกส่วนลด30 บาท แต่ตอนเนี้ยมันมีโปรน่าสนนะเขาทำมีบัตรอีแม็กแวลูบัตรแดงอะไรอะ
อืม อืม
เออที่เขาเหมือนแบบได้ฟรี10แก้วอะแต่ก็ 599ก็เหมือนซื้อกาแฟล่วงหน้า10แก้วนะแต่ที่เนี่ยเขาจะมีขนมเยอะนะ
อืม ใช่ เอ
นี่พวกครัวซองพวกอะไรเขาก็น่ากินนะ
๊
เออเขาจะมีแซนด์วิช แซนด์วิชอะไรเขาก็น่ากินนะ
อ
ที่นี่พวกขืนมอะไรก็น่ากินนะ
ม
ก็เดี๋ยวนี้คนมากินพันธุ์ไทยกันเยอะนะ เพราะว่ามันมีโปรมีอะไรเยอะนะ แต่เรามีบัตรเขียวมันก็แค่สะสมแต้มแต่ก็เอาแต้มมาแลกอะไรพวกเนี้ยได้อยู่
เออ อืม
เออ ใครแบบสายแบบกาแฟเข้มข้นพันธุ์ไทยก็แวะมากินนะ เออ เราว่าอร่อยดี แต่ว่ามันก็จะแก้วเล็กๆนะ
อร่อย
เป็นเหมือนไซส์แก้วเล็ก แต่เข้มข้นไง เออ ไป
ไปแล้ว
เจอกันที่สาขาเยอะมาก